ศาสตร์ ที่เขาต้องทำให้เราต้องสกัดสารด้วยเข้มข้นมันจึงย้อนวัยได้มันวัดผลทางวิทยาศาสตร์เวลาเราไปทานแล้วอ่ะมันก็ยืดอะค่ะเพราะว่าไอตัวค่าเทโลเมียร์มันเป็นแพเรสอะมันเป็นหลักฐานทางการแพทย์ไง ทุกคนก็รู้กันทั้งหมดแหละถ้าเกิดไอค่าตัวนี้เทโลเมียร์ตัวนี้ มันเพิ่มขึ้นนะคะก็คือยืดหางเทโลเมียร์มันเป็นหลักทางด้านการแพทย์เป็นหลักฐานชัดเจนมากๆเลยนะ ยืดไปเถอะ
เทโลเมียร์ การเทโลเมียร์นี่ต้องเจาะเลือดตรวจใช่ไหมครับ
เขาเจาะเลือดค่ะทางด้านการแพทย์เนาะที่จริงเขาเจาะเลือดประมาณ 8,000 เนาะ คือบริษัทนี้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะทดลองสินค้าคือก็ไปเจาะเลือดเองก่อนนะคะ 8,000 แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา1 เดือนแล้วก็ไปตรวจเลยว่ายืดไหมถ้าไม่ยืดก็คือเงินทั้งค่าตรวจทั้งก่อนตรวจทั้งหลังตรวจทั้งค่าผลิตภัณฑ์แน่ไหมล่ะเพราะทุกคนมันผ่านถึงขนาดนี้แล้วค่ะแล้วได้รับรางวัลโนเบลแล้วก็ของเรานี่ไม่ใช่ของในตลาดเนาะพัฒนาเป็นโนเบลไปเลยโนอีกขั้นหนึ่งแล้วอะ
อืม
แล้วก็จะได้แบรนด์ของเราแล้วต่อไปนะแบรนด์ของเราไงนะ30 10 ซองเนาะท่านประธานพยายามให้เราทำ
ครับ ครับ
volume จนกระทั่งได้10 ซองมันโคตรถูกมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีใครเหมือนมันไม่ใช่ธรรมดาตัวนี้เรายืดเถอะเพราะเราไม่ปฏิบัติมาทั้งหมดมันแค่ชะลอไว้ แต่ก็โคตรดีชะลอไว้ก็โอเคแล้ว
ครับ ที่โรงพยาบาลครับตรวจ ที่โรงพยาบาลตรวจได้ไหมครับเทโลเมียร์
ต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชนต้องถามท่านประธานก็มีที่ตรวจนะคะถ้าเกิดใครจะตรวจยาไม่ใช่เรามีตัวเองสักทีก็ได้ว่าแพ้เล็กมีเท่าไหร่แล้วเผลอๆมีว่าพันจะได้ยืดหน่อย
อืม
โอเค
ครับ
อยากสอบถามอีกเลยนะคะค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเราอองดาวอย่าลืมนะไปโค้ดแม่นะ เอาให้เต็มที่อาหารก็โค้ดได้ไม่อร่อย คือบางคนที่เขาดื้อบางทีเราจัดอาหารคืองดเขาหมดเลย ไม่ได้หรอกค่ะที่อาจารย์จัดอาหารอร่อยนี่เลยนะคะเพราะเขาจะไม่หิวเพราะมันกินอิ่มไหมอิ่มด้วยโปรตีนที่อร่อยไง โอเคไหมจ๊ะ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์แม่หนูก็ชอบทานข้าวเหนียว <laughs> ตัวข้าวเหนียวเนี่ยยิ่งลดทานเยอะใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณนี้
นั่นแหละ ลดข้าวเหนียวตัวร้ายเลยนะน้ำตาลสูงกว่าข้าวเจ้านะข้าวเหนียวนะแต่ว่าให้เขาทานน้อยลงเราลองดาวจัดเป็นเซตแบบนี้แล้วมันไม่ได้เราลองดาวคือถ้าเกิดทานเหมือนเดิม มันไม่ลดอะค่ะถึงจะทานอะไรก็มันยังไม่สุขภาพเราอยากไปดูแม่ติดเตียงหรืออยากดูแม่สุขภาพดีจำเป็นต้องเข้มแล้วแหละลูกเอ้ยโอเคนะ
อาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เอาท่านอื่นแล้วคะท่านอื่นอยากสอบถามอะไรมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็เชิญแม่พิมพ์เนาะเผื่อแม่พิมพ์จะมีการประชาสัมพันธ์เนาะการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ของ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์นงรัตน์โมปลอดค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ฟังเสียงแจ้วแจ้วแจ้วทุกวันเนาะพวกเรามีความสุขมาก โอกาสที่จะได้เจอ คนเช่นนี้คนแบบนี้ไม่ใช่ง่ายค่ะเดี๋ยวก่อนก็สวัสดี น้องๆทุกคนก่อนนะคะในห้องนี้สวัสดีกันก่อนนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วนะวันศุกร์แรกของ ปีใหม่ นะคะ ศุกร์แรกแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระแรก ของปีใหม่เหมือนกัน ช่วงนี้แสดงว่าเราเข้าปีมะโรงกันแล้วนะคะ ค่ะก็ ที่อยากจะชื่นชมท่านอาจารย์นงรัตน์เมื่อกี้เพิ่มต่ออีกนิดนึงว่า โอกาสที่เราจะได้ คนที่ มีทั้งประสบการณ์ ในการทำเครือข่ายมีประสบการณ์ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งยวดเลยก็คือทางด้านพยาบาลของท่านซึ่งถือว่า เป็นภาคทั้งทฤษฎี แล้วก็เป็นภาคทั้งปฏิบัตินะคะเพราะว่า ทฤษฎีก็คือเป็นผู้สอน นักเรียนพยาบาลเพราะฉะนั้นโอกาสที่ การสอนนั้นจะมีไม่ใช่สอนแต่เรื่องของ การภาคปฏิบัติอย่างเดียวก็สอนทางด้านทฤษฎีด้วยนะคะ ทีนี้ก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ยังมี ความรู้ ทางด้าน ของท่านเนี่ยก็นอกจากความรู้ทางด้านการพยาบาล ความรู้ทางด้าน ที่ท่านเรียนมาของท่านอะไรเราก็ยังมีความรู้ทางด้านเครือข่ายอีก วันนี้เดี๋ยวพี่อาจจะเห็นแวบๆนะคะ ขอเรียนเชิญท่านหนึ่งดีกว่าเพราะว่าพี่พิมรู้สึกว่า จะเชิญ2 ครั้งแล้วเนาะก็ ท่านไม่ได้อยู่รู้สึกว่าจะฟังแป๊บนึงฟังแต่อาจารย์นงรัตน์พอจบอาจารย์นงรัตน์ท่านก็จะออกไป นะคะงั้นขอเรียนเชิญก่อนที่ท่านจะออกไปเนาะให้ท่าน แชร์ประสบการณ์ อย่างน้อยเนี่ย ก่อนที่จะเข้ามาที่ไฮน่ะท่านทำอะไรบ้างท่านทำอะไรหมายถึงว่า ต้องมาสืบเสาะก่อนว่าไฮคือใครเป็นอย่างไรซึ่งพี่พิมพ์ทำงานมาทั้งหมด5บริษัทพี่พิมพ์ก็ไม่เคยสืบเสาะขนาดนี้เพียงแต่เพื่อนบอกว่าไอ้นี่มัน เป็นบริษัทเปิดใหม่นะสินค้าใหม่นะสินค้าใหม่เพราะว่าไอ้เรื่องสินค้านี่จำเป็นมากสินค้าถ้าเราไม่มีคู่แข่งกับใครเนี่ยเราก็ชนะไปขุมหนึ่งแล้ว เอางั้นเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวท่านจะหายไปซะอีกเดี๋ยวพี่พิมพ์ ขอเรียนเชิญคุณธนนพเทียมศรีก่อนค่ะไม่ทราบว่าออกไปหรือยังคะ คุณธนนพคะขอเรียนเชิญให้แชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากให้เล่าให้ฟังถึงการที่ท่านจะเข้ามาที่ไฮนี่ค่ะ ยังอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะคุณธนรบยังอยู่ไหมคะ สรุปว่าหายไปแล้ว <laughs> เพราะว่าท่านจะหายไปเร็วเพราะว่าพอฟังอาจารย์นงรัตน์จบปั๊บท่านก็จะออกไปเลยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า เรามีผู้นำเยอะแต่ว่าพอเรามีผู้นำแปลกๆที่มี วิสัยทัศน์หรือมีความเห็นอะไรที่แปลกๆจากคนอื่นพี่พิมพ์ก็อยากจะเชิญมามันก็เป็น ตัวอย่างสำหรับพวกเราที่ได้ฟังได้เห็นได้รับรู้กันเนาะคราวนี้เอาเชิญน้องขวัญดีกว่าเพราะน้องขวัญจะได้มาคุยเรื่องของงานวันที่20เพราะว่าเหลืออีกแค่2 อาทิตย์แล้วนะคะ ค่ะก็เชิญน้องมิ่งขวัญค่ะขอ
แม่พิมพ์คะขวัญไม่สะดวกค่ะแม่พิมพ์พอดีติด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเคได้ค่ะก็ ก็ไม่เป็นไรงั้นพี่พิมพ์ก็จะคุยต่ออีกแป๊บหนึ่งเนาะเรื่องของงานวันที่20อะค่ะ ก็ใครยังไม่ได้ เมื่อวานนี้พี่พิมพ์ได้ส่งเข้าไปในห้องของ ห้องตอนเช้าสภากาแฟนะเขาจะมีห้องสภากาแฟอยู่มีคนอยู่200กว่าคนน่ะ เมื่อวานพี่พิมพ์ได้ส่งเข้าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ ว่าเขาจัดงานอะไรที่ไหนเป็นยังไงรูปลักษณ์เป็นยังไงถ้าฟังแล้วยังไม่ละเอียดเนี่ยค่ะ ก็เชิญฟังที่ก็เชิญอ่านที่ห้องจิตไอห้องของสภากาแฟนะที่พิมพ์ส่งไปแล้วนะคะเผื่อว่าจะได้ อ่านกันแล้วก็รู้คร่าวๆคิดว่าก็คงยังไม่ เต็มแล้วถ้าเต็มน้องขวัญต้องแจ้งแล้วนะคะ จองกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า จองผ่านมาทางพี่พิมพ์บ้างพี่พิมพ์ก็จะมีจองเพิ่มอีก2 ที่นะคะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอเขาโอนเงินแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะบอกเฉพาะคนที่ใช้สินค้า แล้วคนที่เริ่มใช้สินค้าไปแล้วในความเห็นของพี่พิมพ์นะมันจะบางครั้งอาจจะไม่เหมือนคนอื่น ก็คือจะเชิญเนี่ยเพราะว่า งานของน้องมิ่งขวัญกับคุณสาวเนี่ยเขาจะเป็นงานที่เขาเป็นผู้ให้อะนะ ย้ำเขาเป็นงานที่จะเป็นผู้ให้เป็นหลักเลย เพราะนั้นถ้าเราจะเชิญคนนานาจิตตังไปเนี่ย บางครั้งเราก็จะ เสียดายของถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจในการทำธุรกิจกับเรา แต่ขณะเดียวกัน พี่พิมก็จะเชิญคนที่หนึ่ง คืออาจจะลองใช้เคยใช้แล้วแต่ยังไม่ซื้อยังไม่ตัดสินใจเลย ประการหนึ่ง ประการที่สอง ที่พิมพ์ให้ความขอบคุณมากก็คือใต้สังกัด ที่ เขา เขายังไม่เข้าใจอะค่ะว่า มันจะได้จริงมันจะเป็นจริงไหมอะไรประมาณนี้พี่พิมก็จะเชิญเข้าไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้ขายสินค้ามา เยอะแล้วเขาได้ขายสินค้ามาเยอะแล้ว แต่บางครั้งก็ ยังไม่ใจไม่อยากจะมาลงทุนอีกอย่างเนี้ย เราสมควรเชิญไปได้ในความคิดพี่พิมนะคะนานาจิตตังนะ เพราะว่าหนึ่งเขาจะได้ใช้สินค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปเริ่มเห็นความรักความสมานสามัคคี ของพวกเราชาวไฮซึ่งเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วที่สำคัญเนี่ย ทางด้านท่านประธานท่านไม่ต้องการที่จะมาโปรโมทโอ้โหมากมายเหมือน เขาเรียกอะไรออฟไลน์ คือจะไม่เหมือนออฟไลน์เพราะการที่ทำออฟไลน์น่ะหนึ่งเขาบวกกำไรไปเยอะมากแล้ว นะคะแต่ตรงเนี้ย ท่านประธานให้พวกเรามาหมดผลตอบแทนน่ะ 70% เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าโวเกินไปแล้วท่านประธานท่านไม่ต้องการอะไรแล้วต้องการความ ให้ทุกคน แข็งแรงให้ทุกคนมีอนาคตที่ดีขึ้นเกี่ยวกับแล้วก็ทำงานธุรกิจที่ถูกต้อง ท่านต้องการเป็นผู้ให้เหมือนกันไม่ต้องการเป็นผู้เอา เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาสืบ ธุรกรรมต่อธุรกิจต่อ ก็ต้องรู้นะว่า เจ้าของบริษัทน่ะมีความคิดว่ายังไง เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ จะเอาไอ้นั่นจะเอาไอ้นี่แต่ท่านประธานท่านจับ วางเฉยแล้วอ่ะวางเฉยหมายถึงว่า คุณนึกภาพไหมคนที่เขาอิ่มแล้วเนี่ยเขาพอใจแล้วเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกคุณจะพูดยังไงคุณก็พูดไปเขามีหน้าที่ให้ตามที่เขาจะให้ แล้วข้อสำคัญ ถ้าอย่าลืมว่า คนที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ทั้งหมดน่ะไม่มีคนไทยเลย นะคะ ฉะนั้นเป็นต่างชาติที่เป็น ที่เหลือ ใจเหลืออะไรกันหมดแล้วทุกคนน่ะ แต่มีความรักมีความไว้ใจ มีความเชื่อใจ มีความจริงใจต่อท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ จึงมอบหมายงานเนี้ย ท่านเป็นคนคิดเริ่มต้นขึ้นเป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้น และท่านก็ยังบอกอีกว่า คุณจะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะเราเลือกเชิญ คนที่จะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราประการที่หนึ่ง ประการที่สองคุณต้องเข้าใจว่าผม ต้องเป็นผู้บริหารทั้งหมด เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจึงอยู่กับคนผู้เดียว แล้วเราก็อยู่กันมาแล้ว1 ปีแล้วได้รู้ข่าวและได้ทราบและว่าความจริงใจของท่านประธานเป็นเช่นไร แต่ขณะเดียวกันน่ะบริษัทอื่นซึ่งเป็นประเทศไทยเนี่ย ถึงแม้จะมีหุ้นส่วนน่ะ ก็จะเป็นหุ้นส่วนคนไทยด้วยกัน นะ แล้วก็ทุกคนก็มาเดินกันมา วางอำนาจกันมาอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งนี่คือ พี่พิมพ์ก็เคยเจอมา เพราะฉะนั้นก็เลยจึงบอกว่าแตกต่างกันค่ะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็ท่านก็มีท่านอาจารย์สัญญาโภคินศิรกุลก็มาพูดเรื่องจิตประภัสสร มาสอนให้คุณธรรมนำธุรกิจเป็นเช่นไร แล้วก็อาจารย์นงรัตน์โมปลอดก็เห็นไหมคะเนี่ย เราก็อย่างที่เมื่อกี้เนี่ย คุณอะไรที่ชื่อผมท่านแบบดูสินะท่านมาพูดทุกวันทุกวัน อันนี้พี่พิมพ์ก็เขียนไปหาท่านว่าวันที่20น่ะอาจารย์จะออกมาไหมคะ <laughs> เรียนถามอาจารย์นงรัตน์ท่านไปว่า วันที่20อาจารย์จะออกมา ออกมาก็หมายถึงมาเครื่องบิน แต่ต้องก่อนว่าช่วงนี้ท่านจะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่า เราเพียงเกริ่นเราเพียงเชิญแต่ถ้าท่านมาได้นะคนนี้ไม่มีละเลยอยู่แล้วแต่เพียงว่า ขอให้ท่านผ่านเดือนกันยาของท่านไปก่อนตามท่านบอก พี่พิมพ์เอ้ยเหลือ8 เดือนตอนนี้ก็เหลือ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเหลือ8 เดือนจริงๆตอนนี้เหลือ8 เดือนนะคะก็รอท่านไปนิดนึงนะคะแล้วก็ คนที่อายุเพียง60นะโอ้โห สาวอ้ออ้อ หมายความพร้อมหมดทุกอย่างนะคะ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตผ่านมาหมดแน่ การทำงานผ่านมาหมดแน่ โดยเฉพาะข้อ3เนี่ย โดยเฉพาะข้อ3ของอาจารย์นงรัตน์ท่านเนี่ย ท่านออกมาพร้อมกับมีเงินก้อนหนึ่งที่ท่านจะมาลุยต่ออีก แล้ว เพราะว่าหนึ่งท่านไม่ได้ออกมาแบบคนที่ทำเครือข่ายเหมือนคนอื่นไม่ใช่ ท่านออกมาจากงานเพราะท่านเกษียณงาน โห เราจะหาคนแบบนี้โอกาสน้อยมากแล้วก็ใจอะทุ่มเทภาคปฏิบัติทั้งภาคทฤษฎีเกิน 100% โอ้โหพี่บอกว่าขอบคุณอาจารย์วิสุทธิ์ผลถาวรเหลือเกิน ที่พามาจากต้นสังกัดที่ดีแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาของใครไม่ล้วงไม่ควักใครทั้งสิ้น มีแต่ให้แต่ให้ให้ทั้งใจให้ทั้งปากให้ทั้งการกระทำ ไม่รู้จะพูดยังไงว่านี่พี่พิมก็ต้องขอบคุณน้องสาวนะรัชดาเกตยาดาเขาเป็นคนสมัครค่ะ รหัสที่ว่ามีสมาชิกเป็น 2,000 3,000 นี่ก็รหัสของเขาค่ะไม่ใช่รหัสของพี่พิมนะเพราะพี่พิมมาสมัครทีหลังเมื่อเดือน ประมาณสิงหามั้งเพราะว่า ก็ทำแทนน้องไปคนเดียวน้องสาวก็ เป็นอัมพฤกษ์อยากจะได้สเปรย์กัญชงแล้วตอนนี้เราก็ต้องขอบคุณเขามากเพราะว่าสิ่งที่เราได้เนี่ย มันเกินจากสเปรย์กัญชงเป็นร้อยเท่าพันเท่า นะคะ ก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ว่า ใคร ที่คิดว่าเดี๋ยวก่อนนะมันก็ต้องดูความสะดวกด้วย เช่นต่างจังหวัดจะมาเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องมาหลายคน แล้วก็น่าจะเป็นจังหวัดที่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็อย่างน้อยก็มาหลายคนสองอย่างน้อยสองคนขึ้นไปนั่นแหละ ก็จะสามารถขับรถกลับด้วยกันได้ไม่ต้องนอนค้างนะคะ แต่พี่พิมพ์ตอนนี้มีคนนอนค้างด้วยสองคนแหละ นอนค้างด้วยสองคนแหละ ก็ค่อยๆยังไม่ได้อันนี้จะบอกเฉพาะเรื่องคนจริงๆเลยนะว่าหนึ่ง เราบอกแล้วต้องไปอ่ะคือต้องได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องฟังอีกว่า เมื่อเราเลือกเขาไปเชิญเขาไปแล้วเนี่ยเราจะต้องออกเงินแทนเขาไหม แต่พี่พิมพ์บอกงานนี้พี่พิมพ์ยอมออกแทนเลยถ้าเกิดว่าเชิญเราไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่พิมพ์บอกพี่พิมพ์ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ได้เป็นคนงกแต่เป็นคนที่มีเหตุผล ว่าคุณไปได้ไปกินคุณได้ไปร้องเพลงคุณได้ไปตรวจสุขภาพที่สุดยอดมากอ่ะแล้วคุณไม่ ได้ลงเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วคุณจะมาเอาของที่ฉันน่ะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ของที่ฉันเนี่ยเอาได้มาเนี่ยฉันจะไม่ได้มาใช้ตัวเอง ก็จะไปเผื่อออกไปโอ้โห นี่คือสิ่งที่ต้องเรียกคนมา ไม่ใช่ว่าเอาใครมาก็ได้เอามาเพื่อจะมาเอาไม่ต้องเอามาหรอกค่ะ แต่ถ้ามาแล้วรู้สึกว่าจะมีผลตอบแทน เช่นว่า ลองใช้แล้วเนี่ย มันดีจริง สินค้าเขาสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ ขอยืมปากไปพูดต่อหน่อย เพราะว่า สิ่งที่คุณได้คุณก็จะได้กับตัวคุณเอง อย่าคิดว่าการที่เราเป็นข้างบนเราเป็นแม่ทีม อย่าคิดว่าการที่เราเป็นแม่ทีมเราจะเป็นผู้ได้ตลอดนะไม่ใช่ พี่พิมเองก็ได้บอกกับลูกทีม คนที่ เขาก็ทำเครือข่ายเป็นเนาะแล้วเขาก็จะบอกกับพี่พิมว่า โอ้ย อยู่มาปีนึงแล้วเนี่ยแสดงว่า ต้องรวยเยอะแล้วเนี่ย ต้องออกบัตรให้เขานะอะไรนะพี่พิมพ์ยิ้ม พี่พิมพ์ยิ้มพี่พิมพ์ขอบคุณมากที่ ได้ที่มีความรู้สึกบวก แต่อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนนะคะว่า แผน binary ไม่เหมือนกับแผนของ Star Step อันนี้พี่พิมพ์อยู่แค่2บริษัทที่เป็น binary กับ Star Step เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงอยากจะบอกว่า การที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่พิมพ์ทำ Star Step นะคะ คะแนนพี่พิมพ์อยู่ข้างบนเนี่ยคะแนนมีเท่าไหร่เนี่ย ใครโผล่ก็มาเม็ดนึงก็ขึ้นถึงพี่พิมพ์หมด ไม่รู้อ่ะคุณซื้อมา 20,000 ผลต่างเท่าไหร่คุณก็ได้ตลอด เพราะฉะนั้นเขาจึงหยิบเงินหลักแสนหลักล้านหลักหลายล้านกันได้ในระยะเวลาอันเร็วถ้าคุณหาได้ คุณหาทีมงานได้เยอะแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ย ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงมากก็แล้วแต่ณภาวะเศรษฐกิจณบัดนั้นณเวลานั้น แต่ถ้าจะบอกว่า เป็นแผน Star Step โอเคเข้าใจแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นแผนของ binary ที่เราทำมาอยู่ตรงนี้ คือพี่พิมก็ไม่เคยทำมาก่อนทำมาก่อน2บริษัท binary เนี่ย แต่ว่า ไม่รู้เรื่องค่ะ ก็โยนเงินให้เขาแล้วก็คุณก็ทำกันแล้วกัน เพราะว่าคุณก็ทำไปเขาก็บอกว่าจับซ้ายจับขวาซึ่งเพราะว่าใจเราไม่ได้ตั้งใจไงเราไม่ได้ตั้งใจที่เราจะทำเพราะเรา ยังสามารถเป็นหมาล่าเนื้อได้อยู่เพราะฉะนั้นเราก็จึง ไม่สนใจอ่ะเดี๋ยวเราเจอบริษัทอื่นหรืออะไรที่ดีกว่านี้เราก็จะไปลักษณะแบบนั้น แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไปดูไปเรียนรู้อันนี้เราพูดกันแบบตรงมาตรงไปนะคะอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า มันนานาจิตตังจริงๆนะ แล้วเสร็จแล้วก็ ปรากฏว่า ถ้าน้องๆจะคิดว่า อย่างที่เพื่อนของพี่พิมพูดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยทำมาปีนึงแล้วเนี่ย แสดงว่ารวยมากแล้วสิ งั้นไปงานด้วยแต่ออกตังค์ให้นา แบบนี้พี่พิมพ์ยิ้มมีความสุขเพราะว่าขอบคุณมากที่ให้พร แต่อยากจะบอกน้องๆว่าไบนารี่มันไม่ใช่ เพราะหนึ่ง ตอนนี้สมมติของพี่พิมพ์อีกฝั่งเนี่ยมีประมาณ 3,000 รหัสนะคะซึ่ง ก็จะบอกพี่น้องเราอีกมันก็จะมีเสียงดังอยู่นะคะในนี้ไม่ทราบว่าใครเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าเผลอก็ลองดูข้างล่างหน่อยนะคะว่าเปิดหรือเปล่าเนาะ ไม่งั้นก็จะกวนน้องคนอื่นเขานะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่พิมพ์จะบอกบางครั้งพี่พิมพ์ก็นึกอะไรได้พี่พิมพ์ก็จะบอกนะ คือ เราจะไม่รู้ เขาจะไม่รู้หรอกว่าโอ้โหอยู่มาตั้งนานแล้วทำแบบไม่เคยหนีไปไหน ทำแบบเอาจริงเอาจังเลยอ่ะพี่พิมพ์ก็จะบอกอ๋อใช่เราก็มาป่านนี้แล้วอายุเราเนี่ยจะ80แล้ว เราไม่มีโอกาสที่เราจะไปไหนหรอกเราพอแล้วแล้วก็สำคัญที่สุดเรามาพบมาเจอกับ บริษัทที่ดีที่สุดมีผู้บริหารที่สุดยอดมากแล้วก็ไม่จุนจ้านไม่วุ่นวายเรามีคนที่ เป็นผู้บริหาร อีกสองท่านเนี่ยก็ เราก็พอใจ เราก็จะบอกแบบนี้ แต่ ตัวเองเข้าใจผิดนะ ทั้งที่ว่าเขาน่ะทำไบนารี่มาตลอดชีวิตของเขาอ่ะในการที่เป็น หมาล่าเนื้อของเขาอ่ะ เขาทำไบนารี่มาตลอดชีวิตเขาก็ทำไม่เป็นเขายิ่งทำไม่เป็นมากกว่าพี่พิมพ์อีก มีหน้าที่คือเขาบอกปิดยอดก็ปิดยอด เขาบอกปิดยอดอ่ะ เดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเขาเดือนนึงปิดยอดครั้งหนึ่ง ก่อนจะปิดยอดก็จะต้องรักษายอดซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวานะต้องรักษายอดทั้งซ้ายทั้งขวานะ อะไรของเขาก็ไม่รู้ คือพี่พิมพ์ก็ไม่ถามอ่ะเพราะพี่พิมพ์ถือว่าไม่ใช่เรื่อง จะไม่ถามไม่วุ่นวายใดทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ไปแยงว่าตัวเองไปทำทำไมมาทำตรงนี้ดีกว่าไม่เอาค่ะอันนี้มันอยู่ที่บุญวาสนานะคุณไม่ต้องไปตื้อไม่ต้องไป อ้อนวอน การที่ทำให้เวิร์กช็อปนะคุณมานะคุณมีบุญวาสนาแล้วอาจารย์สริยาจะพูดตลอดเมื่อสมัยแรกๆเข้าเนี่ยบอกว่าไม่ต้องไปตื้อเขา มันอยู่ที่บุญวาสนา คนที่มาตรงเนี้ยจะสามารถสตพชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นปรากฏว่าอันนั้นคือที่เขาบอกว่าที่เขายังไม่มาเพราะเขาต้องทำตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ต้องทำเลยเดือนเขาก็โอนไป 7,000 ซ้ายขวาอะไรเขาเนี่ยพี่พิมก็ไม่สนใจ แต่ขณะเดียวกันน่ะเราก็จะบอกกับพี่น้องเราว่าอย่าไปคิดว่าคนที่อยู่ข้างบนเนี่ย จะได้ตลอดไปถ้าคุณมีฝั่งเดียวเนี่ย 2-3 พันคนหมื่นคนเนี่ย แต่อีกฝั่งนึงคุณเดินช้าเนี่ย ยังไงก็ยังเดินอยู่เพราะว่า ถ้าคนที่มีลูกทีมเป็นพันๆคนอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่ทำอีกฝั่งนึงจะคิดว่ายังไง จะคิดยังไงอ่ะ ในเมื่อเงินกองอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณไม่คิดที่จะมาหาคนในเมื่อคุณไปตรงไหนคุณก็เจอคนน่ะ แล้วถ้าขณะเดียวกันเนี่ย คุณเคยใช้สินค้าแล้ว คุณรู้แล้วว่าสินค้าดี แต่ที่ยังไม่มาเพราะยังไม่ว่างจากที่อื่นก็ปล่อยเขาไปแต่พี่พิมพ์ก็ไม่ทิ้งไง พี่พิมพ์ก็ เชิญเขามาบ้านมาแต่ไม่เคย มายัดเยียดว่า โอ้ไปทำทำไมตรงนั้นมาทำตรงนี้ไม่มี เพราะพี่พิมพ์ก็จะคิดว่ามันอยู่ที่บุญวาสนาของเขา ถ้าเขาหมดเคราะห์หมดกรรมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็มาเขาเองเพราะว่า ทุกคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป เปลี่ยนอะไรเขาได้ถ้าเราไปเปลี่ยนเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าโอ๊ย ตื้ออย่างโน้นตื้ออย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็รู้แล้วว่า ตรงเนี้ยเขาได้ใช้สินค้าแล้วสรุปเขาก็ไปงาน แล้วก็จ่ายเงิน